ฮัลโหล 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 นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นเอิญให้มาทำงาน รับราชการด้วยความจริงใจ สวัสดีบัตรกันค่ะ นี่คือเสียงจากแม่พยาบาลเลยค่ะ มือนี่ก็สิมีข่าวมาประชาสัมพันธ์ว่าสิมีรถพยาบาลเคลื่อนที่เพื่อมาตรวจสุขภาพ อยู่ที่หมู่บ้านลังปาซา
บอ
หากผู้ใดสนใจไปตรวจสุขภาพ ไว้พ่อกันเด้อไปกันเด้อ
บอ
เจ๊จักมาสี่แม่ตัวใดนี่มาเฮามาฮอนนี่
มามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อมามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อให้อยากเจออยากพ่อมาโหลดเด้อผีมาโหลดมาโหลดเด้อผี เฮามาถูกอยู่บ่
มันคือมันมืดคือบ่มีคนนะแม่
เนาะหนาวหนาวเนาะ
อืม
ไปอีกก็เนาะ
ย่างไป โอ้ยหมอจะเป็นใส่กู
เมื่อยแฮง
อินพงไปต้องข้ามไปคุกเด็ดคามนักรบนิรนามแห่งสยามมึง จับ หมอไก่อยู่ใส่แม่เห็นบ่ เห็นบ่นี่หมอไก่หัน แล้วไปใส่แล้ว โอ้ย
เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี แล้วเธออยู่ไหนกัน
คุณหมอมันหอนแล้วไปนี่
หอดแล้วแหละ
เมื่อยด้วยนี่แบกมาหนัก
เอาวางก่อน
เอา มาซอยละแม่
เอาได้ได้ได้ โอ้ยเมื่อยแฮง นั่งสะกอนเนาะ
เอานั่งนั่งนั่ง
เอานั่งเลยเนาะ
ว่าแล้วกะอันผู้ชายผู้นั้นของคุณหมอน่ะเป็นจังใดแน่
โอ้ยก็ยังฮักกันดีเด้อล่ะ
แล้วเดี๋ยวไปเบิ้งเรือไฟน้ำกันบอ
เอาก็ได้ไปเบิ้งเด้อล่ะ
แล้วเรือไฟเนี่ยใหญ่บอ
ใหญ่แฮง
มันใหญ่อีหลีบอ
ใหญ่อีเหรอวะ อีห่านี่มาเบียดกูเฮ็ดหยังก็
เอา ง่วงนอนคือบ่บอกจะได้เอาที่นอนมาให้
บ้านใดคนไข่สิมานัดแต่เที่ยงคืนหอดตีสองทันได้มาอยู่
ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคยนอกใจ พร้อมแค่เพียงกายแต่ว่าหัวใจข้าง ไม่พร้อม
มาเฮ็ดหยังล่ะคุณแม่
หาหมอหันตัว
เอามานั่งสะกอนมาคุณแม่มาไม่เมื่อย
เอามานั่งสะกอนเศร้าเมื่อย
มันหนาคือไก่
มานั่งมานั่ง
ก่อน
อีหลีคือซื้อพันนี่โอ้ย
หมอซื่อหมอไก่
โอ้ยกูสิตรวจก่อน
หัว คุณแม่ใจเย็นๆเด้อคุณแม
ว้ายว้ายว้ายคุณแม่ อย่าตีกันอ่ย่าตีกัน
คุณแม่ใจเย็นๆเด้อ
มาก่อน
เอาคุณแม่ไปเพนมาบอก
แล้วแม่นแล้ว
ได้หยังมากินแน่ล่ะคุณแม่
เอาแม่หาก่อนหันไปทางพุ่นก่อน
บอกเอาอยู่มองใส่อยู่ใส่ โอ๊ยคุณแม่ คือสิมาตกด่ากัน
เอามึงถามกูเนาะ
เจ็บแหง เอาคนไข่มีสำนีบ่
มึงเห็นเท่าใดสัตว์ มึงแหกตาเบิ่งก่อนหันอีหมอไก่
ไอคนบ่รอมาซื้อนกเขา
มันเป็นบ้านะบ่
บ้า
โอ้ย
มาเห็นอย่างนี้
มาเห็นอย่างคุณแม่
บ้า
โอ้
มา มาหาหมอไก่
เอาเซิร์นนั่งเลยคุณแม่มาถูกแล้ว
นั่งสะกอนนั่งสะกอน
โอ้
เอาผู้ใดมากอดตัวหลังผู้ใดมาหลังตรวจก่อน
อ้าวกูมาก่อนกูไปติดตรวจตาย
ระบบใหม่คุณแม่
โอ้ยระบบไก่บ่
ระบบดิจิตอลจ้า
โอ้ย มึงติดเจ้าของก่อนอีผี อ้าวติดตรวจไปดิเอาเอา
มันว่าเฮาบ่หมอ
เอาเอาเอา
คุณแม่
คุณแม่ใจเย็นๆ
ไปตรวจไป
เอามาทำไม
เอาหนูขอซักประวัติในเด้อจ้ะน้ำหนักสูงๆเท่าใดเนาะคุณแม่
กล้องแม่หัก
น้ำหนัก
กล้องแม่
ห้าสิบหก
จะได้
ส่วนสูง
เออ
สิบห้าเซนจ้ะ
เป็นตะจุกแห้งนะ เอา ตัวอีหยังเนี่ยเอาน้ำหนักสูงๆเท่าใดจ้ะคุณแม่
เอลยี่สิบหกอกสามสิบห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหม มักอยู่บ่
แม่หาย
อ่ะมึงมักอยู่บ่อีห่าเมือง
มักนั่นเลยจ้ะแม่ เอาคุณแม่น้ำหนักสูงๆเท่าใด
ส่วนสูงสองร้อยเซน น้ำหนัก เก้าขีด
มักทั่ว
มักทัวเนาะทัวงอกหนูว่า
โอ้ยรู้จักไหมพอสอจีนโตอิน
เอาหนูขอเช็ครายบุคคลเด้อค่ะ
โอ๊ย
ตัวอีหยังฮือ
มาเลย
โรงพยาบาลอินบรับตัวสัตว์นะคะ
เอ้า กูกะคนเด้ล่ะบ่ได้แม่นสัตว์
เอาก็เห็นว่างามไปเบอร์สัตว์ทุกส่วนสัตว์ก็ย้อนว่าค่ายสัตว์ไปเบอร์สัตว์ทุกส่วน
โอ๊ย อีพยาบาลบ้า
อุ๊ยงามป่านนี้สมว่าฉันบ้าหุ้ยผู้ใดผู้ใดว่า
ได้เอาขี่เอาเหนียวมาตรวจบอคุณแม่
เอา ต่อมานำติ
เอามาคุณบัว สิตรวจจังใดล่ะ
เอาลืม
ไปเบ่งมาเลย
เอา นั่น
ฟ้าเอาไปทำแหม่
เอาไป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 
โอ้ยห่ามึงกวนตีนกูคักแน่แค่ คิวต่อไปต้นเลยจ้า
พอแล้วจ้า
ฮะแล้วบ้าจ้ามาแต่เช้าเย็นมันตรวจอยู่หนึ่งเข่าไอ้ไฟสิไปเฮือนแล้วโอ๊ยเดี๋ยวแล้ว
หอดแล้วคุณแม่หอดแล้ว ใส่มาเบิ่งน้ำกัดดู ว้าว เบิ่งจากหน้าแล้วต้องตรวจสมองก่อนเลยค่ะ
เอาเป็นอย่างโน้
เชิญเลยค่ะคุณหมอ
ว้าว เป็นอย่างไร
คอยกินบุกจะลดหลาย
มาแล้วค่ะผลตรวจ
ฮู้แล้วคุณแม่เป็นอีหยัง คุณแม่บ่มีสมองแล้วต้องรีบรักษาด่วน
แล้วมีวิธีรักษาอย่างนั้นคะ
มีคุณแม่แต่ว่าสิจุกแน่สักหน่อยทนได้บ่
ทนได้มาเลยจุกแห้งๆฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไทย
ได้เลยค่ะคุณแม่ เอา คุณแม่เป็นจังไดแน่
โอ้ย จุกแห้งค่ะ ราคารักษาพยาบาลเท่าใดแล้วเนี่ย
ห้าร้อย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 กีบค่ะคุณแม่
โอ้ my god แพงมากทำไงล่ะเสียโทรมาพอดี
เอาเป็นอย่างไร
ฮัลโหล มาจะได้
ฮะ
อยากเห็นของดี อ๋อ
เออ
นี่เลย
บ้า บ้าบ้า
ขอบคุณจ้า
อีนี่มันเอาข้าวหลามมากินน้ำบ่
คุณมีกลิ่นปลาส้ม
ผสมอย่างหอมกินสุกลา โอ้ยขอบคุณหลายค่ะคุณหมอค่ะดีแฮง
เอาขอบ สงสัยสิเบิ้ลแล้วเนาะ
โอ้ย เห็นกูบ้าดิ
ข่อยลืมจ้าคุณแม่
อีไก่ดิ
ตัวอีหยังคุณหมอ
ใส่แล้วก็อีออกให้
ที่ตรวจกูบ้า
ตรวจคุณแม่เอาหนูขอวัดอาการเบื้องต้นก่อนเนาะ
ตรวจตรวจเอา
ว้า เป็นอย่างคุณแม่แข็งแข็ง
เอาแม่เฮ็ดนมมา
ซิลิโคนบอกคุณแม่
หาหมื่น
แม่เป็นกระเทยบอก
เอางามป่านนี้คือมาเป็นกระเทยเป็นผู้หญิงเหรอแม่
บอก มีแฮชแท็กบอ
มีมีมาฟังมาฟัง
เอามาฟังน้ำกัน
อย่าบอกใครอย่าบอกใคร
แฮชแท็กเป็นอย่าง
อย่าบอก อย่าไปบอกใครเดี๋ยวเขาสิเว้าให้กู
เออเป็นอย่างแบบว้าวว้าวว้าว
นักเรียนสายเขียวมา
เอา
ค่ายผู้ใดนำโรงเรียนมึงเลยเนาะ
แต่อย่าไปเว่าเดี๋ยวว่าโรงเรียนอุเทนพัฒนา
อู้
อย่าไปเอ่ยนาม
โอ้เขียวๆอะไรเนาะอ่ะ คุณหมอขอวัดคืนหัวใจหน่อยด้วยค่ะคุณแม่
เอาวัดทำไม ตีนไก่ประตู
หูแล้วคุณแม่ไปอีหยัง คุณแม่บอกมีหัวใจแล้วค่ะ
อ่ะ เป็นตั้งใดอะตรวจตั้งใด
แต่ว่าคุณหมอขอตรวจภายในบอกกันเนาะ
เอาเอาตรวจเบิ่งตรวจเบิ่ง
เอาเบิ้งนำกันเด้อค่ะ เบิ้งซอยกัน
เอาเบิ่งน้ำกันเด้อเห็นอย่างให้บอกกันเด้อ ว้า
เห็นนี่ยังบ่คะ
เห็นบ่
เห็นบ่
บ่เห็นเนาะสงสัยเอาใหม่
อีกจักรอบ อีกจักรอบคุณหมอ
เอาอีกรอบหนึ่งเนาะคุณแม่
อืมอืม
ว้า
โอ้ โอ้
มันอย่างคือมีขน
โอ้
มันบ่สัตว์คุณหมอต้องเอาไปตรวจ
บอเอาคุณแม่หนูขอผลตรวจได้สักหน่อยเด้อ
แม่
ไอ
เอาสักเซนสองเซนเด้อ
ขอแน่เด้อ
โอ้
ว้า
มาเห็นปากแกโอ้
พอแล้วค่ะ
เออ หูแล้วคุณแม่ไปอีหยัง คุณแม่เป็นโปลิโอค่ะ
อ้าว ว่าจังไรซอยกูเด้อแม่ เยอะ ซอยกูเด้อแม่ตัวเด้อแม่
เอาหนูวิธีการรักษานะคะคุณแม่ กระโปดตีนยังไงคะคุณแม่ เอาคุณแม่ เป็นจังไหนแน่
นี่นี่มันจนเนาะมันบ่มีเงินให้กูหลัก
ลุกขึ้นทำไม เอา อุ้ย
ก็ฟินอยู่เนาะโอ้ย
เอาฟินปะนั่นบอ
ฟินขาก
โอ้ยคุณแม่
คุณแม่
โอ้ย เห็นอย่างงี้กูเบิด เกือบตายดอก
เซนเซอร์เนี่ยคุณแม่
ไปขอเงินน้ำมัน เราก่งก่อน
อาได้ตาอย่าลืมตายเด้อ
เออเออเออ
เปิดแล้วเนาะคนไข่นะ เอาว่าวแล้วแม่มึงเป็นยัง
คือจะสินะคะพวกหนูน่ะบ่เป็นหมอดอก
โทรศัพท์
พวกหนูน่ะเป็นบ้า
เอาเฮาเป้าเมือก่อน
อย่าเฝ้า
เอาห่ายังล่ะ
สิมีโปงลางเด้
เอา ลงเล่นอีหยังล่ะ
เอากับอุเทนพัฒนาไง
สื่อว่ามันหยัง
สินทินย่
เอาวงใหญ่บอ
อย่า ยยยยยย
ปานนั่นเลยบอ ไปเฮาเป้าไปเบิ่งก่อนเนาะ
ไปไปเบิ้งน้ำกันไปฝรั่ง hello hello ไปน้ำกันเด้อฝรั่ง
เออ มาเบิ่งน้ำกันเด้อคุณแม่
ฮัลโหล เออมึงถ่ากูก่อน อุ้ยพยาบาลเต่าโตนั่นน่ะนางพยาบาลบากับนางคุณหมอบ้านมันเอาวิกฉันไปฉันจะแลกไม่จะได้ล่ะ พอแล้ว ยิกไปดิหมอยไว้ไม่ผูก ผี ผมนางฟ้าไปก่อน
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าน้องลาก่อนลาก่อนลาก่อน สามสี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สามสี่เลิกแล้วค่ะ